อ่ะมะนาวจ๋าวันนี้เป็นไงบ้างกับเขาเรียกว่าการรายงานตัวเข้ากองอย่างเป็นทางการ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะวันนี้ก็คือไม่เคยรายงานตัวมาก่อนคิดว่าบรรยากาศน่าจะแบบตึงเครียดแต่สุดท้ายคือแบบจอยเวอร์ม่วนเวอร์คือแบบทุกคนแต่งตัวแบบแข่งกันอะทุกคน
อ่า และคือวันนี้เรามาในธีมอะไรก็คือบ่งบอกความเป็นเรา
ทุกคนดูออกไหมว่าสีนี้คือสีอะไร
สีสตอออกไปใช่สีมะนาว
อืม ใช่ก็คือไม่ต้องเห็นหน้าหนูแต่รู้เลยว่าหนูคือใครไงอุ้ยขนร่วง
<laughs> เออ เออ คนล่วงคนล่วงแล้ว เออแล้วคือยังไงแล้วก็คือเราได้มีการวางแผนว่าเอ้ยฉันจะใส่สีนี้วันนี้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าเป็นว่าวันนี้มงคลต้องเป็นสีนี้ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวค่ะอยากให้ทุกคนหนูคิดว่าทุกคนนะน่าจะใส่สีขาวกันเยอะแล้วที่ผ่านมาหนูใส่สีขาวมาโดยตลอดมันเลยทำให้หนูรู้สึกว่าก็ฉีกบ้างจะเป็นอะไรไป
อ่า อ่า เออ
สีชมพูก็มีคนใส่แล้ว
อ่า
หนูเชื่อว่าสีนี้ไม่มีใครใส่
จริง
ก็เรื่องจริงค่ะ
ก็จริง <laughs> ถือว่าเราทำการบ้านมาถูกต้อง
ใช่ ใช่
เออเดินมานี่คือทุกคนต้องมอง
ใช
เอ่อ
แบบอุ้ยนี่ใครมะนาวแน่เลย
เออ
แบบนี้
อ่ะถามถึงความรู้สึกหน่อยรอบ speech ที่ผ่านมาหลายคนเขาก็บอกว่าไม่อยากเชื่อเลยว่าเราเคยเป็นแบบดำตับเป็ดหรืออะไรที่เราแบบว่า speech กับตอนแรกเลยยังไง
จริงๆ หนูอ่ะดำมากเมื่อก่อนก็ไปเล่าว่าเคยแอบชอบรุ่นพี่คนนึง
อ่า
แล้วเขาก็แบบว่าโอ๊ยดำก็ทำสวยก็ไม่สวยไม่เอาหรอกหนูก็เลยแบบ
เออ
ห่อเหี่ยวค่ะตอนนั้นเลยทำให้รู้สึกว่าต้องพัฒนาตัวเองแต่หนูฟันเหยินมากเมื่อก่อนฟันหนูนะ
อ่า
อยู่อย่างนี้เลยหนูก็เลยดัดฟันทาครีมทำนู่นทำนี่
อ่า
ก็ขาวขึ้นแต่จนมาถึงตอนนี้คือไม่มีใครเชื่อว่าตอนเด็กเป็นแบบนั้นอะ
เออใช่เพราะหลายคนบอกว่าเหมือนเราเอาเรื่องคนอื่นมาพูดหรือเปล่า
ใช่ทุกคนมักจะคิดแบบนั้นแต่ว่าตอนเด็กหนูอีกอย่างหนึ่งคือโครงหน้าจะยังไม่ชัดด้วย
อืม
คือความสามารถพิเศษของหนูคือคางหนูมันพับได้ค่ะ feel อ่างเถิดเทิง
มันยังไงมันเป็นยังไง
คือถ้าหนูไม่ยิ้มคางหนูจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าหนูยิ้มมันกางออก
เออ เออ เออเออเออความสามารถพิเศษ
เห็นไหม ความสามารถพิเศษคือหนูแบบพับหน้าได้
เออ
นั่นแหละค่ะพอโตขึ้นโครงหน้ามันเริ่มชัด
เออ แล้วเป็นยังไงบ้างกับเราตอนตอน speech เราได้ทำการบ้านมายังไงบ้าง
คิดว่าอยากจำไว้ค่ะแต่ สมองมัน memory เต็มอะค่ะ มันก็เลย ไม่จำดีกว่าไปหน้างานเลยไหลยังไงก็ได้ค่ะไปแต่เกือบกลับไม่ลงอ่ะมีใครได้ดูไหม
เออ เออ ดู
กลับเกือบกลับไม่ลงหนูก็แบบ อืมลงก็ได้
เออ
ลงแล้วก็เลยต้องลงเลย
แล้วเป็นไงเราพอใจกับผลงานเราไหมนะวันนั้น
พอใจอยู่นะคะความรู้สึกแบบเออสมองโล่งๆก็ไปเรื่อยได้เหมือนกันนะคะแต่ก็ยังพอพูดดูมีความรู้อยู่
เออ เออ
ใช
แอบเสีย่ดายไหมว่าแบบอุ๊ยถ้าเราไม่ตื่นเต้นเราอาจจะแบบเข้ามาเป็นแบบสิบคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แอบเสียดายค่ะแต่ใจหนึ่งก็รู้สึกว่า memory มันเต็มแล้วจริงๆ
อ่า
ไปถึงตอนนั้นถ้าเข้าไปอีกสิบ
อืม
เราต้องตอบตอนนั้นเลยสมองหนูน่าจะสลวนนะหนูน่าจะแบบฮัสระฮัส เออขอโทษค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเริ่มใหม่หนูก็สมองมันมันหยุดทำงานแล้วอะค่ะใช่ตอนนั้น
อ่าอ่ะทีนี้มาพูดถึงคู่นอนบ้างที่ได้จับฉลากไป เป็นยังไงบ้าง
น้องเพลงขวัญนราธิวาสคือน้องอ่ะเป็นดีไซเนอร์เขาเย็บชุด
เออ
ชุดเขาจึ้งทุกชุดลายเลยไม่เหมือนคนอื่น
เออ
หนูก็เลยบอกว่าพกจักรมาด้วยนะ มาเย็บผ้าให้พี่ด้วย
เออ มาเย็บให้พี่ด้วย เพราะวันนั้นพี่ก็ใส่ชุดเย็บสด
ใช่ชุดเย็บสด ก็เดี๋ยวเย็บให้พี่อีกนะ
เออ
หนูไม่มีค่ะ เดี๋ยวเข็มกลับได้
เออ
ได้เลยเดี๋ยวสอยพี่นี่แหละ
เออเพราะเห็นบอกว่าตอนแรกความตั้งใจเราก็อยาก ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้นอนกับพี่แพรวเหมือนกัน่
ใช ค่ะ
ทำไมถึงอยากนอนกับพี่แพรว
เออรู้สึกว่าน่าจะรบกวนพี่ได้เยอะดีค่ะ แล้วพี่เพบอกว่าไม่เอาฉันไม่อยากนอนด้วยเธอนอนกลน
เออ
ค่ะหนูก็สงสาร
เออ แล้วตอนนี้เป็นไงความสนิทเริ่มสนิทกับแบบใครอะไรยังไงบ้างในกอง
ก็มีพี่พลอยพี่แพรวพี่เดลค่ะที่ที่รู้สึกว่าสนิทสุดๆค่ะ
เออ อ่า อ่า เรามีโอกาสได้ได้แบบว่า จะมีโอกาสที่แบบเราได้สอนการแสดงให้เขาไหมแต่ละคน
เหมือนพี่พลอยอมองดีนจะซึมซับไปแล้วนะคะ เหมือนเขาจะซึมซับไปแล้วเมื่อกี้เขาสัมภาษณ์เขาแบบอืมอืม
เออ เออ
พี่พลอยเป็นแบบนี้เลย พี่แพรวก็ยังตกใจแบบฮะพลอยเธอเปลี่ยนไปนะ
เออ
ใช่แกเริ่มซึมซับทีละนิดทีละหน่อยหยิบมาคนนั้นคนนี้
เออ ถือว่าเป็นการคลายตะขาบของเราถือว่าได้ผลนะ
ใช่
เพราะว่าจากพลอยนี่คือวันแรกไม่ไม่เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่แอบตกใจแอบตกใจอยู่ค่ะพี่พลอยก็แบบ
เออ เออ
พี่พลอยเป็นอย่างเงี้ยหนูแบบอ๋อ
เออ
ชีลดนะ
เออ
ชีเปลี่ยนไป
แล้วตอนนี้ความพร้อมของเราเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมันจะต้องมีกิจกรรมเดี๋ยววันที่ห้าเนาะ จะต้องมีการแบบว่าใส่ชุดไทย ความพร้อมการเตรียมตัวของเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะก็พร้อมไปประมาณ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแล้วค่ะทุกอย่างเปลี่ยนตามหน้างานและเนื้อผ้าตามวโรกาสค่ะเดี๋ยวถ้าสมมติเตรียมชุดนี้มาเพื่อนใส่ชุดราตรีแบบที่พี่แพรวบอกว่าเดี๋ยวก็ขึ้นไปเปลี่ยนเลย
เออ เออ อ่า
ทุกอย่าง เปลี่ยนได้เสมอ
แต่วันนี้ที่ตอนยืนสัมภาษณ์ที่พี่เห็นนะชุดเราขุมทุกคนเลยนะ
แน่นอนค่ะ
เออ
แน่นอนจะไปเหมือนคนอื่นได้ยังไงคะ
เออ พอเขามาแบบประกบมีแดงมีแดงเนาะ
อืม ใช
ชม่พูแต่เราเขียวโดดมะนาวมาเลย
เขียว ใช่ค่ะทุกคนจะได้รู้ว่านี่คือมะนาวแบบนี้นะคะมะนาวตะโกน
เออ หลังจากนี้เราจะมีอะไรแบบว่า train train ทั้งแบบเพื่อนๆในแก๊งเราไหม เพราะว่าอะไรคือการประกวดมันต้องใช้ energy เยอะไง แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่ energy คือแบบเยอะมาก
เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนกรี๊ดด้วยกันค่ะ
ๆ เออ
ถ้ารู้สึกเหนื่อยให้เรากรี๊ดออกมาแบบอ้า
เอาปากเลยได้นะ
แบบนี้เลย
ที่อยู่นี่
เออ แล้วเป็นไงเรามีโอกาสที่ได้พี่แพรวได้สอนเดินเราไหมเพราะนี่เขาคือตัวแม่นะเปิดมากรุงเทพมหานครนี่คือจึ้ง
แน่นอน แน่นอนค่ะ แต่พี่แพรวให้ใช้ไปออกกำลังกายแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่บอกว่าเธอจะอยู่กับฉันก็ต้องไปออกกำลังกายด้วยกัน
ทำไมทำไมเขาได้บอกเหตุผลไหมว่าแบบว่าเราต้องออกกำลังกาย
คือหุ่นดีอะค่ะสนุกมันเจ้าเนื้อนิดนึงก็แบบ
เออ
มันก็เป็นการบอกอ้อมๆที่ดีค่ะ
อ่า แล้วเป็นไงพอพอนะวันนี้
บอกไม่กล้าพูดตรงๆว่าเราอ้วน
ใช่เป็นการบอกอ้อมๆที่ดีว่าแบบไปออกกำลังกายกันนะ
เขาจะบอกคุณพ่อ อ่
พิมพ์เขาบอกว่าเธออ้วนแล้วนะไปออกกำลังกายไม่ไม่ค่ะบอกอ้อมๆแต่ก็
อ่า ถือว่าเป็นคำที่สุภาพ
รู้สึกจุกอยู่นิดนึง รู้สึกจุกอยู่
แล้วเป็นไงบ้างพอเราพอเรามาประกวดแล้วตอนนี้แบบทั้งแบบทีมดอยแม่สลองเป็นยังไงได้มีการให้กำลังใจอะไรกันยังไงบ้าง
มีการให้กำลังใจค่ะวันนั้นพี่บอสพี่เสือ พี่แพมก็มาทานข้าวที่บ้านแล้วก็แบบว่าช่วยกันแก้
อ่า
speech หัวข้อแบบว่าต้องมีกิมมิกนะบอสสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า
เพิ่มตรงนี้เข้าไปนะเพราะว่า
อ่า
อย่างเราทำละครใช่ไหมคะเราเปิดหัวยังไงให้คนสนใจ
อ่า
ใช่หนูก็เลยแบบเปิดหัวยังไงดีก็ใส่เลยอีดำตับเป็ด
อ่า
อีแก้วหน้าหมามันเป็นกิมมิกละเข้าขั้น advance ค่อยๆสูงขึ้นแล้วจบท้ายอะไรอย่างนี้
อืม อ่าแล้วอย่างนี้สมมุติถ้าเกิดเราแบบ เขาเรียกว่าได้เป็นหนึ่งในที่แบบว่าจะต้องเซ็นสัญญากับทางกอง เอ็ม ยู ที อย่างนี้ทางนางเอกเขาเรียกว่านักแสดงทีมแม่จะลองหายไปอีกแล้วนะ
ก็ไม่เป็นไรนะคะหนูพร้อมเจริญเติบโตเพื่อโอกาสที่ดีกว่า
เออ เออ
คนเรามันต้องโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เออ
ใช่
สำหรับตัวเราตอนนี้ยังมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมอีกบ้างนอกจากที่ว่าจะต้องไปออกกำลังกายกับพี่แพรว
ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นส่วนสูงอาจจะไปเพิ่มอีก
อ่า
ทีนี้หนูจะแบบเคยเห็นคนเก้าอี้แบบนั่งยองๆไหมคะ
อ่า
หนูจะมาใส่ตรงรองเท้าอะค่ะหนูก็จะเดินอย่างนั้นเลย
เราจะเอาขนาดนั้นเลย
ใช่พี่เดลก็พี่เดลเถอะเจอแน่
เออ เออแต่ในแกงนี่คือเราสูงสุดใช่ไหม
โอ้ ก็เจ็บอยู่นะ
ไม่เป็นไรเรามีรองเท้าเดี๋ยวนี้เรามีรองเท้า
มันได้แค่นี้ค่ะ
ตู้ปลาเจ็ดนิ้ว
น่าจะล้มก่อน มันน่าจะล้มก่อนนะคะทุกคนถ้าหนูใส่ตู้เปล่า
เออวันนี้กี่นิ้ววันนี้กี่นิ้ว
เจ็ด วันนี้เจ็ดก็ยังตัวเล็กที่สุด
อ่า อ่ะมะนาวมาจนถึงวันนี้เราคาดหวังสำหรับตัวเราเราวางตัวเราอะจะไปไกลได้แค่ไหนใน เอ็ม ยู ที
ขอเป็น top ห้าแล้วกันนะคะหรือว่าหรือว่า top สี่ก็ได้
เออ
อ่า ก็เอ็นดูคนนี้เด็กคนนี้ด้วยนะคะหนูเชื่อว่าหนูทำประโยชน์ได้มากมายแน่นอนค่ะ
อ่ะ อ่ะฝากเขาด้อมหน่อยลูก
ด้อมมะนาวหวานมากนะคะยังว่างอีกเยอะแยะเลยค่ะถ้าด้อมเต็มแล้วก็เดี๋ยวเปิดใหม่ให้ได้ค่ะเข้ามาเยอะๆนะคะขอสักหนึ่งแสนคนค่ะขอบคุณค่ะ
เออ